สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้ขอเริ่มกันที่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ ปี 2513 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 4 นะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ องค์นี้แตกรายงานะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 8 นะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยโรยตะไบแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกอายุครบ 8 รอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการที่ 10นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญรุ่นเงินล้านวัด ถ้ำสิงโตทองนะคะ ปี 2567 นะคะ เป็นรายการที่ 10 รายการที่ 11 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ฟั่นนะคะ วัดป่าอุดมสมพรนะคะ จังหวัดสกลนคร เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีเม็ดมวลสารด้วยนะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ใต้ฐานนะคะจะมีรอยต่อโค้ดแบบนี้ด้วยนะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปที่ระลึก 2478 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านแบบนี้เลยสวยๆนะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมปี 2517 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ หลวงปู่ศิลา รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหลังยัน รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณ รายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ ไตรมาส 59 รวยรวยรวยนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ มีโรยผงตะไบทองทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 26 นะคะ เป็นสมเด็จขี่ไก่นะคะ ด้านหลังจะมียันนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังหนุมานปี 2521 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ เป็นกิ่งหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ องค์นี้เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองวิหารนะคะ อาจารย์ดิเรกปี 2566 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2538 80 ปีกรมตำรวจนะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อมวลสารขึ้นสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงปู่สุขนะคะ ใต้ฐานจะมีกิ่งนะคะ แล้วก็มีตอกเลขนะคะ เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ อันนี้จะมีตาสัญลักษณ์อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อผิวทองเหลืองนะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระยืนนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปี 18 รายการที่ 41 นะคะ องค์นี้เป็นพระหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ เป็นเหรียญหล่อทองเหลืองเก่าหนาๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 42 นะคะ อันนี้เป็นได้มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะคะ เป็นรายการที่ 42 นะคะ องค์นี้ แกะเป็นรูปเหมือนรูปเสือนะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นสิงห์นะคะ สามขวัญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ เนื้อผิวทองแดงนะคะ ยันต์อักขระคมชัดนะคะ องค์นี้ รายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี 17 รายการที่ 48 นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 2511 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นรูปหล่อพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้าย รายการสุดท้าย รายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหล่อทรงเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวด ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆ ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ